สวัสดีค่ะทุกคน เสร็จงานแล้ว เปียเยเล่เลย ตอนนี้4 โมงกว่าแล้วพี่น้อง4 โมงกว่าแล้วนะคะ จบเสร็จสิ้นภารกิจแล้ว ตอนนี้ก็บอสกับซอก็กำลังขอบคุณแขกผู้มีเกียรติ ขอบคุณทุกคนที่มาร่วมงานเปิดตัววันนี้แบบ โอ้ แบบว่ามันเกินคาดนะคะ เกินคาดที่คาดไว้อีหลีเด้อพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศการขอบคุณแขกบอสกับซอพาพี่น้องไปเบิ่งพวกข้อยคืองามแท้วะข้อยคือสาวพริตตี้พริตตี้สาวเลย <laughs> แต่ว่าใส่ชุดกางเกงคือแม่ป้านี่แหละพาพี่น้องไปดูค่ะ ดูค่ะบอสก็ถ่ายรูปกับแม่แม่แม่ทุกคนที่มาดูก็ซอยกันอุดหนุนผลิตภัณฑ์บอสแคร์แต่ละสูตรแต่ละสูตรไปนะคะ น่ารักมากๆเลย
โอเคหรือไหม
ถ้าดูเป็นสอสอกับเมื่อยแหละเราขึ้นคอนเสิร์ตสองช่วงสามช่วง เราเลยเมื่อยไปแล้วครับขอบคุณ ขอบคุณทีมงานเอวี
ได้ไหมน่ะคลิปกูเมื่อกี้น่ะ
ได้
ถ้าเปิดหนาฉันออกเนี่ยมันหลายงาน
เพราะอะไร
หนาฉันซ้ำอะไรคะ
ยังไม่ได้ถ่าย เมื่อย
ไม่อย่างไร
เมื่อย
แจ็คกี้มาฉันไหม
โอ้ยแจ็คกี
แม้่จ๋าสวัสดีค่ะ
แจ็คกี้เป็นผู้งามคักเนาะ
โอ้ยเมื่อย ขอบคุณค่ะ
เป็นอย่างพูดดีแท้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะได้ไหมประตู
ไปแล้วนะแก
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
เข้าเดิมเหมือนเดิมเลยยังไม่ได้เปลี่ยน
คนสวยด้านหน้าคนสวยด้านหน้า
เอาไว้เดี๋ยวมันติด
อะไรก็แม่
นี่แหละผมแม่ดมมึงแน่
สีอะไรแม่
ผมจริงเด้
ปัด
เห็นค่ะเห็นปลาอยู่
เข้าไปเข้าไป
ปลานะมา
เร็วๆ
ตะกี้รถหุ่นเลยผอม ค่ะ อดอาหารมากกว่า บอสกับซอเขาสิเมื่อยครับ บอสแล้วเห็นซอเมื่อยแล้วเลยแล่นไปอุ้มลงเวที อุ้มลงเวที
มาใส่หลายปี
อัน
จะมาใส่หลายคนประปูผมจะเลยมาใส่แม่นบ่
เออ
โอเค แป๊บนึงนะแม่บอล แม่บ่มี
เอากากหมูมาให้
อ้วนจังเลยช่วงเนี้ย
กิน
ไอ้แจ็คกี้เขากำลัง
กอดกันไปกอดกันไปแล้วกอดกันไปแล้ว ดึงกันไปไสกอดกันไปไส ดึงกันไปไสอ๋อดึงกันไปขอบคุณ
ลูกแอนนึก
อืม น่าจะมา น่าจะทำงาน บ๊ายบายเดินทางปลอดภัยเด้อ ไม่ได้ไปหรอกมันค่ำแล้วอ่ะ